สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอ๋อมช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ วันนี้อ๋อมก็มีโอกาสได้มาลงคลิปให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ วันนี้อ๋อมก็มากับ น้องอันอันนะคะ น้องสาวคนเล็กของอ๋อมเองนะคะ วันนี้อ๋อมก็มีโอกาสได้มาลงคลิปอีกครั้ง ก็ น่าจะเป็นคลิปที่ 4 ที่ 5 แล้วนะคะ เห็นพี่ๆ FC หลายท่านนะคะ คอมเมนต์เข้ามาว่าเมื่อไหร่อ๋อมจะลงคลิปนะคะ ก็คืออ๋อมติดงานประจำไม่มีโอกาสได้ลงเลยเนาะเดี๋ยววันนี้อ๋อมจะพามาชมบรรยากาศที่ไร่กันว่า จะมีอะไร น่าค้นหาน่าดูน่าชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นที่ไร่นะคะ ไร่อ๋อมก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี วันนี้ก็มากับพ่อเลย พ่อก็ รดน้ำ พืชผักที่ปลูกอยู่ ก็คือที่บ้านจะทำเกษตรกรกันนะคะ ว้าว วันนี้ก็มาเป็นช่วงเย็นนะคะ เพราะว่ามาตอนกลางวันก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนนำทางเราไปเลยนะคะ ก็จะเป็น น้องอันอันค่ะ <laughs> ไปเลย ตอนนี้พ่อกำลังรดน้ำสวนอยู่พอดี ลงมากับพ่อ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ไร่ อ๋อมเองนะ อันนี้พ่อปลูกยังนี่ ถามพ่อที่ล่ะ
พ่อ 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 พ่อ
<laughs>
พ่อปลูกอีหยัง
ก็พ่อบอกว่าปลูกถั่วแล้วก็แตงนะทุกคน มีถั่ว มีแตง มีหอม แล้วก็บวบนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นปลูกขายทั้งหมดเลย ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ผักมันก็จะขึ้น ดีมาก เป็นไงบ้างทุกคนบรรยากาศที่ไร่ อากาศเย็น
สดชื่นมากเลย
สดชื่นไหมคะอัน
สดชื่นมากเลยค่ะ
อ๋อมก็ไม่ อันนี้ก็คือไม่ได้กลับบ้านมาเดือนหนึ่ง เพราะว่าติดทำงานประจำ เรียนจบก็กลับมา ทำงาน แต่ว่าอ๋อมอยู่ในเมืองแล้วก็มีโอกาสได้กลับมา ก็ไม่รู้ว่าพ่อปลูกอะไรเนาะ อันนี้กล้วยพ่อตัดไปหลายเครือแล้วนะ
หอม
เราก็จะมาแนะนำชื่อท่าน
หอมแขก
อันนี้ก็จะเป็นหอมแขก อันนี้ปลูกได้จักมือแล้วนะ ปลูก
ที่มือ
อันนี้เป็นหอมแขกปลูกได้4 วันนะทุกคน
ผมก็ที่พระท่านในผลอยู่เลย ผลที่ประกาศขาวกำลังแตก หอมแขกคือหอมไอ้ ที่เขาเอาดอกมันไปขายนะหอมดอกหอมอ่ะเดี๋ยวมันก็มีดอกเดี๋ยวเขาก็ถอนดอกไปขายได้ เพราะต้นแก่เขาขายหัวมันได้ ขายทั้งต้นก็ได้ต้นสดต้นสมต้นยัง ต้นใหญ่ก็หอมแบงเขามันต้นใหญ่ต้น ตอนนี้อ่านเบิ่งในนะกอคงกอกล้วยหวานเฮ้ยเลย ทำความสะอาดเลยนะครับ อะไรที่สุดแล้ว
เดี๋ยวออมจะพาไปดูกระต๊อบที่พ่อทำไว้ อันนี้ก็จะเป็นมันอะไรคะน่ะนัน มันอะไรคะ
มันแก้วค่ะ
มันแก้ว ได้ข่าวว่ามันราคาลงใช่ไหมทุกคน
ใช่ค่ะ
<laughs> อันนี้เกษตรกรตัวจริงออกมารายงานแล้วใช่ไหม <laughs> อันนี้ลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะ เป็นเจ้าของไร่พันล้าน ธุรกิจพันล้าน ผู้รับมรดกตกทอด
ใช่ค่ะลูกคนเล็ก
อันอันก็จะอยู่กับพ่อกับแม่ ตอนนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงที่น้ำขึ้นนะทุกคน แต่ว่ามันก็ลดลงไปเยอะแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะ สูงขึ้นมานิดนึง เสียงเครื่องก็จะดังนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าพ่อ สูบน้ำ อันนี้ก็จะเป็นรถอีแต๊ก <laughs> รถอีแต๊กพ่อ
รถอีแต๊กค่ะ
พ่อกลับบ้านเหรอ ไปไหน
ครับแล้วเดี๋ยวน้อยก็ดับเครื่องกลับมัน
เดี๋ยว เราจะมาชมตั้งแต่ตรงนี้กันเพราะว่าเสียงเครื่องมันค่อนข้างดังเนาะทุกคน พ่อกำลังจะไปดับเพราะว่า จะรดน้ำไม่เยอะเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันก็เย็นชื้น เดี๋ยวก็จะกลับบ้านกันแล้ว พ่อมาทำงานลูกมา
ถ่ายคลิปค่ะ
ทำทรงนะคะ <laughs> อากาศตอนเย็น สวยมากทุกคน อยากให้พี่ๆ FC นะคะได้เข้ามาเที่ยว กาญจนบุรี กาญจนบุรีมีอะไรที่น่าเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน เสียดายนะคะที่วันนี้ก็คือหยุดแค่วันเดียวแล้วก็ ไม่ได้มีโอกาสอยู่บ้านหลายๆวันทุกคนเดี๋ยว รอวันหยุดยาวเดี๋ยวจะมาทำคลิปยาวๆให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ก็จะแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากมาย เพราะว่าไม่มีอะไรลงคลิปก็เลยอยากจะมาทำคลิปวันหยุดให้พี่ FC ดูนะคะอยู่แบบพอเพียงแบบ ธรรมชาติ ชีวิตไม่ต้องเลิศหรู วันนี้น่าจะใส่เสื้อปุ๋ยมา เป็นสาวเกษตรกรกับอันอัน อ๋อมกับน้องก็ห่างกัน14 ปีนะ แต่ว่าหน้าอันไป20 กว่าปีแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าน้องหน้าแก่หรือว่าพี่หน้าเด็กนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรถพ่อ ขับกลับ อันนี้ก็จะเป็นรถเราขับกลับ อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ
แปลงผัก
ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นมรดกอันอัน พื้นที่8 ไร่ตรงนี้ก็จะเป็นของอันอันหมดเลยนะคะ พื้นที่8 ไร่ก็จะนี่ค่ะเจ้าของไร่
ใช่ค่ะเจ้าของไร่คนใหม่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปกัน
ค่ะ
ไปกันเลย บ๊ายบายเดี๋ยวฝากพี่
ท้ายคลิปนี้
FC ทุกคนนะคะกดติดตามช่อง
เดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มค่ะ
<laughs> โอเค